ซีกขวาเนี่ย ชาหมดเลย ซีกซ้ายเนี่ย กาแฟ ดูว่าแม่แม่แม่ยกฉันมีแต่รุ่นนี่แหละ กว่าจะมาถึงกูนี่ยืนหอบสามทีโอ้ แม่ยกลูกเป็ดยี่สิบ มาเอาก่อนนะอ่ะทำไมอ่ะ จ้าจ้าฉันละจนแหละลาหูออกแล้ว แม่มาอวยพรอย่างดีนะที่เป็นใบพันเนาะเออ อ่ะอันนี้อันนี้ก็รู้จักกันดอกฉันก็ยังไม่มีแบบเล่นลิเกมาจนจิตเฒ่าตายก็ยังไม่เคยมีแม่ยกดอกก็มีแต่รุ่นนี่แหละชอบ รุ่นเด็กหน่อยเดี๋ยวมันมีแม่เต้ ใครก็รักใครก็รักเป็นลูกแต่ฉันห้าสิบห้า ใครจะผูกเป็นลูก ถ้ารุ่นฉันใครเอาเป็นลูกก็โอ้ เป็นเอาผีเอาผีไปเฝ้าวานเลยแม่ยกก็มีอยู่แต่ตอนนี้อยู่กำแพงหมดแล้ว เนี่ยกำแพงวัดเนี่ยรูน ที่เหลือมาก็พอที่ลูกหายรางวัลก็ตูดดกพุ เนี่ยแม่ยกฉันมีแต่รุ่นนี่แหละ เอออ่ะก็ขอขอขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้ออันนี้ก็คณะใหม่ถ้าอยากติดตามก็ดูใน YouTube ก็จะมีอะไรเดี๋ยวนี้เขาไลฟ์สดเป็นไม่เลยเนาะ รางวัลออนลงออนไลน์เขาอุดเดี๋ยวนี้มันโอนง่ายเดี๋ยวเนาะแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยกว่าจะได้เงินไหนคนเฒ่าต้องหยอดกระป๋องเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาอยู่นอกเขาก็ดูไลฟ์สดเขาก็โอนมาแต่ก็ที่มีแต่พวกพระเอกดอกโอนมาน่ะฉันไม่มีใครโอนให้ดอกมันเจริญดูบ้านก็อยากได้อะไรก็สั่งทั้งเคอรี่ไม่เรา
ครับ
เดี๋ยวนี้มันยุคใหม่สมัยใหม่ฉันก็คือกันแล้ว วันไหนเมียไม่อยู่ก็สั่งกะลีทั้งเคอรี่เลย
ทำไม นะ มันมีนี้
มีเดี๋ยวนี้เขามีทุกอย่างถึงที่ถึงที่
โอ้
อันแล้วก็เดี๋ยว แป๊บหนึ่งเนาะก็มัด ก็พี่น้องก็ช่วยกันทำคนละนิดคนละหน่อย เดี๋ยวถวายพระป่าสักหน่อยป่ะ
ครับผม
อ่ะพี่กรรมการคนหนึ่งเด้อมาเอาถังพระป่า มาดูลิเกหรือมาเฝ้าซบสดนะเงียบเลย ไอ้บ้านที่เงียบก็แล้วเงียบซึบเนาะ ฉันฉันมีทายกส่วนตัว ฉันฉันมีทายกส่วนตัวนี่นี่ทายกอย่าง ฮะ มีมีคู่หนึ่งเอาวางไว้วางวางวางไว้ทายกมีคู่หนึ่งแปลมาเอาเชื่อมได้หลายบาทเนาะ
ครับแป๊บหนึ่งครับ
แม่กูเห็นหน้าทายกแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ เนี่ยเนี่ยรอไหมล่ะ เออก็เมื่อขณะก็ที่เลแต่ตะเป็ดเลยเงาะเท่าแล้ว ทำอะไรก็ไม่เจริญเปิดได้ อันนี้ อันนี้อันนี้ทายกหรือซับเปลือวะ คนแม่มามึงมายิงเหมือนมึงทำเหมือนเด็กเออนี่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 คนแทนไอ้พวงแทนไอ้พวง
มึงอย่าพูดมากนะเดี๋ยวกูเผาโรงลิเกมึงนะ
จ๋า ลูกชายพวงจะไหนอีก อันนี้มาแทนไอ้พวงไปไปไงยา จ้ามาเอาคู่โอ้ ย่าเอ้ยเปลี่ยนคนเถอะมันจะถึงพระครูนึกนี่ มามามาอ่าอ่าอ่าเอาคนที่แข็งแรงนะ อ่าผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้เอามาคนหนึ่งเอานี่ยกยกไปเดี๋ยวไปนับยอดใช่ไหมเราลูกเป็ดมาเดี๋ยวจีวัดจีมาแต่รางวัลบุญก็ทำเป็น ก็นอกก็คนละสิบยี่สิบก็คิดซะว่าเอ็งทอดพระป่าตะตังได้ไปก็เดินดูดาว่าก่อนห้องน้ำอันไหนมันพังก่อนที่จะเปลี่ยนเอา ไม่ใช่ให้มันจับเชือกดึงพระรามควายขี่มึงมา อ่ะอ่ะนายเออมาช่วยกันอ่ะเดี๋ยวฉันทำบุญได้ นี่นะเด็กน้อยวิ่งเต็มเห็นไหม เห็นเห็นเด็กน้อยก็ฉันก็มีลูกสาว อ่ะอ่ะอันนี้ตังฉันเด้อ อันนี้ตังลิเกนี่แหละพันหนึ่งเด้อ พันหนึ่งคือฉันก็จะทำบุญร่วมกับพ่อแก่อันนี้เนาะเนาะพี่เนาะอันนี้พันหนึ่งคือถ้าเองคณะยังไม่ดังตอนแรกก็ว่าจิตสักห้าพันแหละ แต่ว่าหาลิเกต่อแล้วต่ออีกเลยไม่พอใจทำแค่นี้ก่อน
แน่
ครับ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  จ้าช่วยทำบุญอ่าขอบคุณครับ อาทิตย์อันนี้อันนี้ของลิเกเด้อพันหนึ่งก็เดี๋ยวฉลองผัดยศค่อยว่ากันใหม่ เพิ่งทำขนาดได้สิบเดือนมันยังไม่ดังก็ที่เจ็บอย่าเจ็บเข่งเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตังเบียร์ยังไงอันนี้ก็ให้ฉันติดตัวดวงเธอ ตาดีจะแท้
อันนี้พระบาทลอยฟ้าไม่เกี่ยวนะคะคุณแม่
พอดีแหละส่งสหกรณ์ไวๆนี่แหละหยุดงานสองวันที่ไปส่งให้มันเร็วๆกัน
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวไม่ให้ดูกรรมการคนนี้ไปไปนั่งคนไปยาไปโอ้ยละเงิบหมดเลยยา อ่ะขอขอบคุณทุกท่านเดินที่อ่ะอ่ะพี่เดี๋ยวก็ ลองนับยอดจะมาแจ้งผมนะเด้ออ่ะขอบคุณทุกท่านเด้อที่ทอดพระป่ารวมกันลูกเป็ดลูกเป็ดก็เป็นต้นทุนให้ก็อยากทำมากแหละแต่ว่าคณะมันยังไม่ดังเนาะรายจ่ายมันก็หมดก็คนไหนทำบุญวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญอย่าจนอย่าเจ็บให้ครอบครัวมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้พี่น้อง รวยกันทุกค
ส
น
สาธุ
าธุ
คนไหนไม่ออกก็จับต่อแบบกรวดน้ำ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอออ่ะ ออกไวดาวัน โอ้ยขักโพด ฉากสองใครเคยตั้งรักทันเว้ย จวดจวดเลยอ่ะเท้าเท้าเท้า
เท้าซ้ายหรือเท้าขวาครับ
โอ้ย ขอกราบขอบคุณ ทุกทุกท่าน ขอให้เจ้าของรางวัล จงเจริญ เท่านั้นนี่
อ้าว ทีแกยังร้องสั้นๆเลย
เอาใจที่ไปลองยาวทำไมก็นอบางคนเขาก็ชอบไว้มึงเชื่อกูเถอะบางทีเขาก็ไม่ชอบดีเท่าไรดอกลิเกน่ะบางทีเล่นบ้าๆเขาก็ชอบชอบบางทีเองว่าดีเขาไม่ชอบเขาไปเอง ก็เลยเอาเอาที่กระตุกกระตุกพอตั้งรักทันกระทงกระทอมก็ยังไม่ได้จะหาเลยสมองไหนมันกินเล่นเว้ย
เอาทำไมไม่กินเหรอ
โอ้ยมันจะจะกินไหนมันออกฉากสองใครเคยทัน โอ้ตาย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 ลิเกเอาเดี๋ยวนี้มันดีเดี๋ยวเล่นลิเกก็เดี๋ยวนี้ก็ไหนก็คนของเขาเลาะดีเพราะว่ากัญชาถูกกฎหมาย
เออ
บางทีนั่งเฉยๆก็คำขี้แต่ขี้
เนี่ย ทำไมเหรอ
ก็เมาเมากัญชาเด็ นั่นเด็กกูก็ปั๊บกระท่อมก็ถูกกฎหมายก็ลองเด็ นึกว่าจะจีดีใหญ่ดีเข่งจะหามากรับไม่ตื่นเลย
แล้วยังไงที่นี่
ผสมยาแก้ไอแก้ไข้ ลองผสมแล้วเองก็เห็นเขากินปั๊บก็ว่าเล่นลิเกสนุกอยาก ลัด แล้วก็อ้วก นี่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 เดี๋ยวเขาก็เลือกตั้งใหม่อันนี้กัญชาก็กระท่อมเนี่ยไม่เข้าท่าดอกนี่เลือกตั้งใหม่เนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลใหม่เขาบอกว่ามาเนี่ยจะมีออยละ
อะไรคือออย
อายา กูไม่ดูดกูไม่ดูดกัญชาเนาะกูก็เล่นแม่มาแล้วคืนมัดคืน
อรอม้าถูกกฎหมาย
เอออาจารย์ผมเองออกมามีชื่อว่าคุณเป็ดอาจารย์นี้เป็นคนใช้ของกำนัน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 พจน์เนี่ยชื่ออะไรวะ อ่ะมึงชื่อกำนันอะไร อ่ากำนันเพชรมาคืนกำนันไผ่ขวดแม่ไม่จะพ่อพานลง บะบะบางทีบางทีก็ไม่ใช่นั่นเราคนเขาหลงจริงไม่ใช่เล่นเหมือนลิเกแต่ก่อนนะเล่นไปเล่นมาลืม มันลืมน่ะมันเป็นก็เถ่ายอมรับสภาพตะของอยู่ อันเดียอยู่กับกำนันเออกำนันเพชรแกก็เป็นคนใจดีนั่นเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยถูกกับฉันดอกกำนันเพชรนี่ไม่มีเมีย คือได้เมียไหนตายเมียนั่น ลองดูแล้วเจ็ดแปดเมียนี่อีกคนหลังนี่ขาลีบหมดเลย
เออ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
เฮ้ยเฮ้ย เหมือนมึงที่เปลี่ยนป้ายให้กูนี่เนาะ อาลานาใจไปตีเมนไปมึงหาอย่างหาก็ซบบ่อยในคนคุกนี่ วัดจีรับงานให้
ก่อนเคยเห็น อยู่แมปแมป
ลัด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 
พอแล้ว อาเป็ดเอ้ย
มึงมึงฟังดีๆตัวเขาหามางานคึกคืน แม่งก็ยังก็หลดชนใครตายแล้วก็เป็นนาง ไอ้หมอผีนี่ก็เอาแท้แท้ดูอ่ะนี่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 ดูตัวฉันเล่นสี่สิบปีไม่ดังเท่าไอ้หมอปี ไอ้หมอปีเจ้กันลงอ่าลงติ๊กตอกวันเดียวคนดูสามล้าน
ทำไมล่ะ
อ้าวก็ปากเป่าตีนก็กดเล่นสล็อต ใจเอาขัดขาดอยู่ใกล้ไอ้พงเพชรมึงก็จะอย่างนี้แหละไอ้หากินเนี่ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้ตองก็เล่นอย่างนี้แหละมึง
อาเป็ด ไหนๆก็เป็นวันบรรจุอัฐิของมึง เป่าซะหน่อยสิ
มึงยังมาให้กูเป่าอีกนะเนาะ
เอาทำไมล่ะ
เขามีเขามีคงมีเค้กไอ้ห่านี่ไปเอาขนมอะไรเขาโป่งมันจะไหนอีก
งบกูมีเท่านี้กูไม่รวยเหมือนบล็อก
โอ้อันนั้นไม่ต้องคุยดอกเฉพาะจับปลาดุกปีนึงก็จักกระไดจักกี่ล้าน ลิเกนี่เราก็ยังยอมรับว่าขาดทุนแต่ก็ทำด้วยใจรักเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไหนลิเกเหลือไม่กี่คณะดอกประมาณไม่พอสิบดอกถ้าหัวหน้าไม่รวยจริงลูกก็ไม่มีคณะเพราะว่าหัวหน้าต้องมีเงินให้ลูกน้องเบิกเกินก่อนอยู่ได้ หญิงขั้นในบ้านเองกว่าไม่หรอกเอาถ้าถ้าถ้าหาก็แสนลงนี่เนาะแปดเก้าหมื่นเนี่ยอยู่ในระยะเนี่ย คนจะฮัดลิเกเยอะมาก
เออ
ใช่ไหมเราใครก็อยากเป็นใครก็อยากเล่นนี่เงาะจ่ายพันห้าเติมน้ำมันมาพันสี่กินที่เข่าตูด หาทุนเนี่ยคนเฒ่า เออขนมลิเกมันก็เริ่มหมดเริ่มหมดใช่ไหมเราไอ้ที่อยู่อยู่นี่ก็อยู่ด้วยใจหลักเราก็เข้าใจนั่นลูกน้อง แต่ว่าไอ้ท่านเองที่หายหลายก็เองก็ไม่พอ คันไอ้พอเจ้าภาพงานไหนพอหางานก็
เออ
เองบอกแปดหมื่นว้า แพงแท้
<laughs> ทำไมบ้างงั้น
ว่าลดลดลดจักนิดเถิดไปเลย
ต่ออีกแล้วไง
ต่อเด็หาหาหาลิเกภาคกลางก็สองแสนห้านั่งนาเสมอลืม พอก็เลิกหกทุ่มโอ้ยยังดียังดี หาลิเกโคราชไม่พอเจ็ดหมื่นเล่นกันขี่เป็นเรือ เออกูก็กลัวเขาไม่เอาก็รถใหญ่รถเท่งรถใหญ่รถเท่งพองั้นแหละกูมึงไม่มีงบให้น้ำมันพวกมึง
หัวหาลิ อ่า
เดี๋ยวให้ได้แปดหมื่นปีหน้าดังเดี๋ยวจ่าย
ทำไมมึงไม่ออกรถไอ้นี่เรารถสิบล้อเอาไว้ขนลิเก ให้ไปคันเดียวเลยพอถึงงานก็ดั้มลงเลยเทลง
มึงมาขอกูไม่ได้ดอกมึง
คนอื่นไม่เท่าไรเมียมึงนี่กิ้งคุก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 
ชินกรชินกรอย่าพูดอย่างนี้ครับขี้ไม่เห็นลิเก
ลิเกไม่ใช่ขี้
มึงก็เลยกลับมุกกูให้กูสับสนไม่ไม่ต้องออกหลายแล้วก็ออกแค่แค่นี้แหละมึงขอกูนะกูไม่มีหายดอกมึงต้องไปขอไอ้นายคนไม่กี่แค่ซอนั่นที่พอได้เอาบางทีก็ทำให้พวกเองมีบ้านอยู่นี่แหละ
ใคร เขาชื่ออะไร
อ้าวไอ้นี่จองหองแล้วเสือกจับบอสไม่ได้นายปูเป้กับปูเป็ดไง
ถ้าเขาชื่อเป้มึงไปเรียกเขาไอ้นายได้ไงหรอ
ก็กูเรียกไอ้นายกูถนัด
ไอ้นายมันทำเวทีอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันคนละนายมึงจำได้แต่นายนั่นแหละ โอ้ยห่าเนี่ยใครเลือกมึงเป็นกำนันวะ
โอ้คนเฒ่าจองหองเนาะเดี๋ยวนี้
ดูตัวคนเฒ่าต้องจองหองเดี๋ยวนี
อือ้
แม่กูเนี่ย จ้ะ ตังออกห้าร้อย แล้ว มันคืออะไรคะ โอ้โอ้โอโอเคค่ะ ฮะ ห้าอ่ะห้าหมื่นนี่แบบเดี๋ยวห้าแสนนึกมึง คนเฒ่าแม่ฉัน เฒ่าแล้วก็มีลูกสามคนแม่เลย
อืม
เออสองคนเขาอยู่กรุงเทพ
อ่ะฮะ
กูเลี้ยงแม่อยู่บ้านไง
มีมีมูลมังสังขยาอะไรไหมล่ะคนเฒ่า
ก็อยู่ทั่วที่ทางโทษเถแต่ที่ยังไม่แบ่งจักแปลงแม่เลย
เอาแล้วแบ่งอะไรไอ้ลูกไอ้เต้า
แบ่งงัวแต่งัวสิบห้าตัว
เอาแบ่งกันยังไงล่ะลูกสามคน
เอาก็คนละห้าตัวเท่ากัน
ถือว่ายุติธรรม
ยุติธรรมแม่กูคนยุติธรรมมาก
จ้ะ
พอแบ่งปุ๊บสุกรุงเทพเขาก็ขายออกรถกันหมดแม่เลย
เออเออไม่เห็นคุณค่า
เออไม่เห็นคุณค่าไอเราได้คนอยู่บ้าน
เออ
เลี้ยงแม่อยู่บ้านก็เลยเก็บไว้ห้าตัว
อืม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 
วันนั้นเขาที่มายึดรถฉันมีเรื่องจะต้องใช้ตังค์
แล้วแกทำไงล่ะ
กูก็บอกแม่ว่าจะขายงัวจักตัวเด้อ
อืม
แม่กูก็ไม่ได้ยินเท่านั้นแหละมึงเอ้ย
ว่าไงล่ะ
เสียใจพาแต่สมบัติกู
คนเฒ่าแก่นี่เป็นไปทั่ว
เอ อรู้อย่างนี้ขายพร้อมสุขกรุงเทพก็ดีธุระ อะไรคะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะ
จ้า รู้ภาษากว่าหลายๆคนดอกเด็กเล็กน้อยเขา เออนั่นน่ะน่ารักษนาใหญ่ไวๆเด้อ มึงใหญ่เจ๊ก็มีเงินเดือนกินแหละ ขอบคุณค่ะขอบคุณโอ้ยมาเล่นในวัดในวาบางทีนะเฮ้ยจะเล่าก็เล่าซะเด้อแม่ โอ้ เอ้าบ้านนี้มีแต่เด็กน้อยให้รางวัลคนใหญ่ให้ไม่เป็นเนี่ย
ความดันขึ้นไม่กล้าลุก
มี มีแต่คนใหญ่ทั้งนั้นแหละให้เดินมานะแม่เนาะ ค่ะ ด่าฉันหลายๆแกเอ้ยฉันก็ไม่พอใจเลยเคยหนีขึ้นพัทยาครั้งหนึ่งมึงเอ้ยไปหาผัวฝรั่งเลย
เอาแล้วเป็นยังไงพี่ไปอยู่พัทยา
เอาไปอยู่พัทยา
เออ
ก็ได้ฝรั่งนั่นดิแม่ไปทำงานได้สองวันแม่เอ้ยฝรั่งมานั่งเฝ้า
เออดูทั่ว
โอ้พูดถึงฝรั่งลูกฝรั่งมาให้เลยน่ะ พูดไทยได้ไหมคะ
โอ้ฝรั่ง
เป็นลูกครึ่งอะไรคะ อเมริกานี่ก็ลูกครึ่งเหมือนกัน
อ๋อลูกครึ่งสหรัฐ
ไม่ครึ่งควบลูก
โอ้ แน่นอนเลยเฮ้ยกระเทยเล่นบอล
นี่นี่มานั่งเฝ้าสามวันแม่เอ้ยฉันก็พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นมันเป็นเด็กเสิร์ฟน้องมันก็มาสั่ง one orange juice
แปลว่าน้ำส้มหนึ่งแก้ว
ฉันก็ไม่รู้เรื่องฉันก็ยืดตึกมึกฟังมันไม่รู้เรื่องก็คือจะนึกเวทนาฉันนั่นแหละ ก็ก็ยิบดิกชันนารีขึ้นมาเปิดเลยเนี่ย มันก็พูดเป็นไทยเนาะ หนึ่งน้ำส้วม
แล้วแกทำยังไงเหรอ
ก็ตักในชักโครกเลยมันยัดหา
เขาขอน้ำส้มแต่เขาพูดไม่ชัด
เลยหนีขึ้นกรุงเทพแม่เลย
ไปทำอะไรล่ะอยู่กรุงเทพ
หาผัวไทยเนี่ยมึงไง
ไปหาผัวไทย
เออไปเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่พระรามเก้าคาเฟ่แม่
อืมแล้วได้ไหมล่ะพี่
ดูช่วยมึงจะไปเที่ยวดูถูกคนไทย
จะไม่ว่างาน
เอาคนไทยเดี๋ยวนี้รวยกว่าฝรั่งนะ
รวยขนาดไหนเว้ย
เอาขับรถมารับกูนี่เจ็ดวันไม่ซ้ำกันเลย
มียี่ห้ออะไรเบิก
มีแต่เบนซ์เปอร์โยเฟอร์รารี่โอ๊ยคันละเป็นล้านแม่
แล้วแกตัดสินใจยังไง
สามวันกูให้มันล่ำเลย
เออดูทั่วดียันเนาะ
ตกลง ตกลงป่องชินไปก็มันซะ
เป็นเศรษฐีคักๆเลย
จักสนตีนอะไรมึงอะจักเศรษฐีอะไร แม่เอ้ยมารู้ความจริง
เป็นยัง
ทำงานอยู่อู่ซ่อมรถเอารถลูกค้ามาลอง
ทำไมแกรู้ว่าทำงานอยู่อู่ซ่อมรถ
โจ๊กตังให้กูแต่ละทีน็อตล่วงเจี้ยวแม่เอ้ย
โอ้น่าเวทนา
น่าเวทนาก็ยังวะ อุ้ยแต่พูดถึงกรุงเทพเลย มึงเชื่อเรื่องผีสางนางไม้สิ่งที่มองไม่เห็นไหมวะ
เอาธรรมดาพี่คนไทยต้องถือเรื่องสิ่งเร้นลับ
ไม่ แม่อย่าว่าอย่างนี้เลยของพวกนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เอาใช่
กูเคยโดนผีมอเตอร์ไซค์วินหลอก เอาเที่ยงคืนกว่าๆเลย
เป็นอะไรเป็นอย่างกันนั่นพี่
โอ้ยนี่จะเล่าก็เล่าเดี๋ยวมาก่อนอยู่อ่อนนุชแม่
ครับผม
สุขุมวิทแปดสิบเอ็ด
จ้ะ
เมื่อก่อน บี ที เอส เที่ยงคืนเนาะฉันก็ขึ้น บี ที เอส ได้ก็ลง
อืม
สถานีอ่อนนุช
อืม
คราวนี้สุ สุขุมวิทแปดสิบเอ็ดน่ะ ซอยมันเปี่ยวเลยแม่ เลิกงานเที่ยงคืนกว่าฉันลง รถไฟฟ้าได้ฉันก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวถุงหนึ่ง แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์วินเลยค่ะ
เออ
ไม่กล้าเดินเข่าซอย รู้ไหมแม่เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
มอเตอร์ไซค์วินไปจอดที่เปลี่ยวๆนะแม่
ว้ายตายจะ
แล้วก็ แล้วก็เปิดหมวกกันน็อกขึ้นมาอย่างนี้ขอบตาดำปี้เลยแม่
ว้าย
ถามว่า มึงเคยตายไหม
ว้ายด่ากลัวสงสัยเป็นผีแท้ๆ
กูก็ตกใจอุ้ยบ้าเลยฉันจะมาเคยตายได้ไงฉันก็ว่างี้ดิ
เออ
แล้วมึงอยากตายไหมวะ ใครจะไม่อยากตายเป็นบ้าได้เกิดมาชาติหนึ่งใครจะไม่อยากตาย ถ้ามึงไม่อยากตายมึงเอาถุงก๋วยเตี๋ยวออกจากหลังกูเดี๋ยวนี้
โอ้ย กูว่าแล้วเชียว
เส้นเล็กแยกน้ำบอดีแกเอ้ย
ก็ถุงก๋วยเตี๋ยวมันรอดมึงเอาไปดาดหลังเขาเนาะ
เอาละนา โอ้ยเดี๋ยวไปกินเถอะมึงเลย
ผ่านไปครับจากมุกก๋วยเตี๋ยวดาดหลังมอไซค์วิน ฟังเสียงภาษาจากเช่การกาไส้ครับผม
เมื่อก่อนใส่ชุด แล้ว
เปลี่ยนคีย์ด้วยเปลี่ยนคีย์ด้วยพี่
คีย์ไม่ค่อยเข่าท่าแม่
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งคีย์ใหม่
คีย์ต่ำค่ะ ต่ำกว่านี้ โมกว่าต่ำกว่านี้อีกเลย เออถ้าต่ำกว่านี้กูขอลองไปเคาะอยู่ใต้ถุนนะ
ระนาดเท้าครับ
โอ้ย มึงเรียกแม่มากินเข่าเนี่ย
แม่ลองกรคือต่อกระฝาโหลง
เมื่อก่อนใส่ชุด ราคาเป็นแสน
ขี่เดิมเป๊ะ
เมื่อก่อนสวมแหวน ราคาเป็นล้าน แม้นแต่เบลล่าผู้เชี่ยวชาญ ยังมายืมฉันกันเฉยๆเดี๋ยวนี้ใส่ชุดธรรมดาธรรมดา เพราะขายยักหาหมดเลยหมดเลย
ฝ่ายพระราชสัญลักษณ์ประจำตัวของเจ๊การกามไส้ครับผม ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็โตไม่เบาจมูกยาวๆเขาเรียกว่ามีเขี้ยวใต้หัวเขาเรียกว่ามีหูมีตาหางยาวควาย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 น้องเคยเห็นควายหรือเปล่าควายมันก็โตไม่เบาไอ้เขายาวๆเขาเรียกควายไอ้ห ยาวๆเขาเรียกควาย
เขาเรียกว่าควยทางนั้น
หวยแม่งนี่จะมาสวยพระบันนี้ขอบคุณค่ะ
เขาเรียกกันว่ากระเทยควย
ฉันชอบแกงขี้พดดีให้ไปยี่สิบบาท ขอบคุณค่ะวันฉันตอบพดดีน่ารักคนแถวนี้เอาพอได้เล็มดักเด็กมึงเอ้ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจครับ
เฮ้ย ทำไมคนนี้หนาเหมือนผัวกูแทะผัวเก่า ขอบคุณค่ะป๋า ขอมันๆใช่ไหม จะขอเปลี่ยนเป็นถั่วดินได้ไหมคะ จ้ะเดี๋ยวจัดการให้พี่แป๊บหนึ่งนะ
ถั่วดินไม่มีเป็นถั่วดำแทนได้ไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่คือยอดพระป่าจาก
ประกาศนะคะประกาศ ยอดพระป่าลิเกเมื่อกี้ที่พี่น้องทุกคนนะคะได้ช่วยคนละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทมา ยอดเมื่อกี้รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ เจ็ดพันห้าร้อยค่ะ อนุโมทนาสาธุได้เด้อสาธุ
สาธุ
หรือมันจะออกห้าศูนย์ศูนย์ หรือมันจะออกเจ็ดห้า
โอ้ยอีบ้าเบอร์
ตัวฉันเองนะคะก็มีชื่ออยู่แล้วว่าขุนลำพอง
เฮ้ย คนละเรื่องคนละเรื่อง
โอ้ยละเหลืองละเหลือดไปหมดละ ตัวฉันเองค่ะก็มีชื่ออยู่แล้วว่าเจ๊กันเจ๊กันนี่ก็เป็นคนรับใช้ของ คุณ อะไร โอ้
โสโสพี
ไม่ใช่ จำนะจำได้อยู่กันเดินเหมือนจะมาต่อยฉันเลย ขอบคุณค่ะ อยู่ไหนคะนี่ เอาอยู่บ้านนี้ใช่ไหมเมื่อบ้านนี่คือจะงามอยู่คนเดียวเนาะ ค่ะเจ๊กันก็เป็นคนรับใช้ของคุณโสภีค่ะก็มีหน้าที่คอยปฏิบัติรับใช้นั่นแหละวันแล้วก็จะไปหาคุณโสภีซะดีกว่า ค่ำคืนฉันยืนเดียวดายถือถุงแนบกายเอ็นไปแล้วพิงเสา
โยโย
ท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเขาทุกราตรีกาล
เย่
เป็นทอกระเทยอดทนละหากินกับผู้คนแถวสลัมเมืองไทย
เย่ ว้าวว้าว
ทุกคนละก็ต้องเข้าใจว่าเขาขายอะไรถ้าไม่ขายถั่วดำ
ผ่านพ้นไปครับจากกระเทยฮิปฮอป ผ่านพ้นไปครับจากเจ๊การงามไส้ สำหรับช่วงทางนี้พบกับอีหนู